สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ ในเรื่อง ของโน้ตประจุดนะครับ คำว่าโน้ตประจุดคืออะไรนะครับเอาหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรวันนี้ก็ถือว่ามาทบทวน นะครับกับเพื่อนๆสำหรับ นักเรียนที่ยังไม่รู้นะครับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ให้เข้าใจกันไปเลยนะครับว่าโน้ตประจุด คืออะไร โน้ตประจุดนะครับ ในทางทฤษฎีดนตรีสากลนะครับ ก็แปลว่า โน้ตที่ มีค่าความยาวเพิ่มขึ้น อีกครึ่งหนึ่ง ของตัวเองนะครับ เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า dot note นะครับ ในทางดนตรีสากลนะครับ เรียกว่า dot note มาดูนะครับ ว่าโน้ตประจุดหรือว่า dot note คืออะไร ในบางกรณีนะครับ เมื่อเราต้องการให้ค่าของตัวโน้ตนั้นมีค่าความยาว เพิ่มขึ้น อีกครึ่งหนึ่ง เราก็จะใช้จุด นะครับ ไปเขียนไว้ข้างๆนะครับทางด้านขวาของตัวโน้ตนะครับ ก็จะแทนค่า ให้เพิ่มจังหวะอีกครึ่งหนึ่งของตัวเองนะครับ ครูจะยกตัวอย่างนะครับ เมื่อต้องการสร้างโน้ตสามจังหวะ นะครับโน้ตสามจังหวะ เราจะทำยังไง ถามว่าโน้ตตัวกลมกี่จังหวะนะครับ ในกรณีนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในกรณีที่ เครื่องหมายกำหนดจังหวะเป็นเครื่องหมายสี่ สี่นะครับ เครื่องหมายสี่ สี่ก็จะกำหนดให้ โน้ตตัวกลมมีค่าเท่ากับสี่จังหวะ โน้ตตัวขาวมีค่าเท่ากับสองจังหวะ โน้ตตัวดำมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะ โน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นมีค่าเท่ากับครึ่งจังหวะ โน้ตเขบ็ตสองชั้นมีค่าเท่ากับครึ่งของครึ่งจังหวะนั่นเอง นะครับ เราจะพูดถึงในกรณีที่ ใช้เครื่องหมายกำหนดจังหวะเป็นสี่ สี่เท่านั้นนะครับ เรามาต่อเลยนะครับ เมื่อเราปะจุดให้กับโน้ตตัวขาว ก็จะมีผลให้จังหวะเพิ่มขึ้นอีกครึ่งหนึ่ง ของโน้ตตัวขาวนะครับ มาลองมานึกภาพพร้อมๆกับครูนะครับ โน้ตตัวขาว มีค่าเท่ากับสองจังหวะ เราลองมาแบ่งครึ่ง สองนะครับ สองแบ่งครึ่งก็เท่ากับหนึ่งถูกต้องไหมครับ เมื่อเมื่อได้ ครึ่งของโน้ตตัวขาวเท่ากับหนึ่ง เราก็ต้อง เอาจังหวะเดิมของโน้ตตัวขาว คือสอง มารวมกับหนึ่ง กลายเป็นเท่าไหร่ครับ อ่าถูกต้องนะครับกลายเป็น สามจังหวะ นั่นเองนะครับ เราก็จะได้โน้ตที่มีค่าเท่ากับสามจังหวะ อ่านอกจากนี้นะครับ ถ้าเราลองมาเทียบโน้ตตัวขาวประจุดนะครับ ก็ยังเทียบได้กับโน้ตตัวขาวรวมกับโน้ตตัวดำ นะครับหรือว่า โน้ตตัวดำสามตัว นะครับ ก็จะได้เท่ากับสามจังหวะเหมือนกันนะครับเพียงแต่ ข้อแตกต่างก็คือโน้ตตัวขาวประจุดนะครับ เป็นโน้ตตัวเดียว ส่วนโน้ตตัวขาว บวกกับตัวดำหรืออาจจะใช้เครื่องหมายทาง ดนตรี หรือคือเครื่องหมายเสลอนะครับ เพิ่มเข้ามา ซึ่ง ความหมายก็ ไม่แตกต่างกันนะครับเพราะนั้น การที่เราใช้โน้ตประจุด ก็ค่อนข้างที่จะ ดูง่ายอ่านง่ายและสะดวกนะครับ นี่คือเหตุผลของ การประจุดนะครับ คราวนี้ โน้ตตัวไหนประจุด แล้วมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับวันนี้ครูจะ นำมา ให้นักเรียน ได้ดูนะครับว่า เมื่อโน้ตประจุด โน้ตแต่ละตัวนะครับเมื่อประจุดแล้วจะได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ งั้นเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากโน้ตตัวกลมนะครับ โน้ตตัวกลมประจุด ก็จะได้เท่ากับ หกจังหวะนะครับ ได้ยังไง เมื่อโน้ตตัวกลมเท่ากับสี่จังหวะนะครับเราลองแบ่งครึ่ง สี่จังหวะแบ่งครึ่งก็เท่ากับสอง เมื่อนำสี่มารวมกับสองก็กลายเป็นหกนั่นเองนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูโน้ตตัวขาวบ้างนะครับ โน้ตตัวขาว เท่ากับ สองจังหวะ แบ่งครึ่งสองจังหวะก็เท่ากับหนึ่งนะครับ เมื่อนำสองมารวมกับหนึ่งก็กลายเป็นสาม นะครับ อ่าต่อไป เป็นโน้ตตัวดำ โน้ตตัวดำเท่ากับหนึ่งจังหวะ เมื่อเราแบ่งครึ่งหนึ่งจังหวะ ก็จะได้เท่ากับครึ่งใช่ไหมครับการเขียนครึ่งในทาง เป็นสัญลักษณ์นะครับ ก็จะเขียนด้วยเครื่องหมายเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ ก็แปลว่าครึ่ง เพราะนั้น โน้ตตัวคาเบตหนึ่งชั้นก็เท่ากับครึ่งจังหวะ เมื่อตัวดำประจุด ก็ได้เท่ากับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองเนื่องจากว่า ครึ่งของหนึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนสองรวมกับโน้ตตัวดำ นะครับตัวดำเท่ากับหนึ่งจังหวะหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองก็เท่ากับหนึ่งเศษหนึ่ง ส่วนสอง เห็นไหมครับเมื่อโน้ตตัวดำประจุดก็เท่ากับ หนึ่งจังหวะครึ่ง หรือ เทียบได้กับโน้ตตัวดำ รวมกับโน้ตคาเบตหนึ่งชั้นหนึ่งตัวนั่นเองนะครับ อ่ะคราวนี้ โน้ตตัวคาเบตหนึ่งชั้นประจุดล่ะ เท่ากับเท่าไหร่ คาเบตหนึ่งชั้นมีค่าเท่ากับครึ่งจังหวะถูกต้องไหมครับ คราวนี้นะครับถ้าเรามองเป็นคณิตศาสตร์เนี่ย มันก็จะกลายเป็นเศษส่วนที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกนะครับ ให้เราลองใช้ สัญลักษณ์ของตัวโน้ตมาแทนมาเปรียบเทียบนะครับก็จะทำให้ง่ายยิ่งขึ้น มาดูนะครับ โน้ตตัวคาเบตหนึ่งชั้นเมื่อ ประจุด ก็จะได้เท่ากับ คาเบตหนึ่งชั้น บวกกับคาเบตสองชั้นหนึ่งตัว ก็คือการ เพิ่มขึ้นอีกครึ่งหนึ่งของตัวโน้ตนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการประจุดก็คือ การที่เราเอาโน้ตลำดับถัดไปมารวม หนึ่งตัว นะครับก็จะได้โน้ต ประจุด ไม่ยากใช่ไหมครับ นักเรียนลองทบทวนนะครับนักเรียนลองดูคลิป ถ้ายังไม่เข้าใจนะครับนักเรียนลองดูซ้ำหลายๆรอบนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องของโน้ตประจุดนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่านักเรียนทุกคนนะครับจะ เข้าใจและสามารถอ่านโน้ต เจอโน้ตประจุดนักเรียนก็จะสามารถคำนวณนะครับรู้จังหวะของตัวโน้ตนั่นเองนะครับ วันนี้ครูขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ